ไปดูสถานการณ์ที่นั่นกันนะคะ ผู้คนในกรุงซาราเยโวของบอสเนียต้องรับมือกับมลพิษทางอากาศในพื้นที่ที่พุ่งแตะระดับเป็นอันตรายต่อสุขภาพเมื่อวันพุธ เพียงหนึ่งวันหลังจากที่ผู้สังเกตการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมออกมาบอกว่าเมืองนี้อากาศสกรปรกที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกค่ะ กรุงซาราเยโวแทบจะไม่มีอุตสาหกรรมที่สร้างมลพิษ เนื่องจากถูกทำลายในระหว่างสงครามบอสเนีย ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตั้งอยู่ในหุบเขาที่ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็เนินเขา ทำให้ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุณหภูมิผกผัน ซึ่งเกิดจากอากาศที่เย็นกว่า มลพิษจากยานพาหนะ และเชื้อเพลิงฟอสซิล ถูกกดลงต่ำเหนือพื้นดิน ครอบด้วยชั้นอากาศร้อน ส่งผลทำให้อากาศเหนือพื้นดินไม่สามารถลอยตัวสูงขึ้นได้ พอไปผสมกับหมอกนะคะ ก็ยิ่งทำให้ปรากฏการณ์นี้ปกคลุมอยู่ได้หลายวัน ทำให้เมืองนี้ มักจะประสบปัญหามลพิษในฤดูหนาวค่ะ
Čuje se sve Harmija.
นอกจาก นี้มลพิษทางอากาศในบอสเนียยังอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง
Imam ovaj detalj. Yes, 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 yes.
เนื่องจากมีการใช้เครื่องทำความร้อนในครัวเรือน โรงไฟฟ้าถ่านหินที่ล้าสมัย รถยนต์เก่า แล้วก็การขาดแคลนงบประมาณในการแก้ปัญหา แม้ว่าจะมีขนาดค่อนข้างเล็ก แต่ว่ากรุงซาราเยโว และกรุงเบลเกรดเมืองหลวงของเซอร์เบีย มักจะติดอันดับต้นๆของการจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษทั่วโลก ซึ่งไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนะคะ แต่ว่ายังส่งผลเสียต่อโอกาสของประเทศในการเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ซึ่งมีมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดมากกว่าด้วยค่ะ